สรุปผลการแข่งขันนักตบสาวไทยลงสนามพบทีมชาติจีน เจ้าภาพศึกวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบหก ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม ณ สนามหลินปิงสปอร์ตเซ็นเตอร์เมืองหางโจวประเทศจีน วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม หกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามพบทีมชาติจีน เจ้าภาพโดยผลงานนัดแรกในรอบที่สอง นักตบสาวไทย ยู สิบหก เอาชนะอุซเบกิสถานไป สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสี่ ยี่สิบห้าถึงเจ็ด ยี่สิบห้าถึงเจ็ด สำหรับผลการแข่งขันทีมชาติไทยพบทีมชาติจีน สรุปนักตบสาวไทยพ่ายจีนไป ศูนย์ถึงสาม เซต สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิบสองถึงยี่สิบห้า และ สิบถึงยี่สิบห้า สำหรับวอลเลย์บอลยุวชนหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม จะคัดแค่ สาม ทีม ไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีในปีหน้า